เมื่อท่านธนกรวังบุญคงชนะของผม หีบทองหล่นใส่เท้าบวมเป็นรัฐมนตรีแล้วเนี่ย ก็อยากจะสอบถามท่านในเรื่องของการบริหารราชการแผ่นดิน วันก่อนผมก็ถามท่านครับ ว่าท่านเป็นรัฐมนตรีแล้วเนี่ยท่านทำอะไรเพื่อชาติบ้านเมืองบ้าง วันๆเห็นแต่เป็นวอลเปเปอร์หลังท่านนายก ปะชะดะฝ่ายค้านแทนท่านนายกรัฐมนตรีตลอด
ท่านจิ ท่าน
ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านจิรายุนะครับที่ ให้ให้เกียรตินะครับถามผมในเรื่องอาจจะมีนอกประเด็นบ้างแต่ว่าผมก็ตอบได้นะครับก็ ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ผมอาจจะโชคดีไปหน่อยที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้แต่งตั้งให้เป็นรัฐมนตรีก่อนนะครับและก็ หลายสิ่งหลายอย่างถามว่าทำไมผมถึงต้องออกมาชี้แจงนะครับ ก็ต้อง ทำความเข้าใจนะครับผมเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกำกับดูแลกรมประชาสัมพันธ์เพราะฉะนั้นผมก็ต้องมีหน้าที่ในการชี้แจงผลงานอะไรต่างๆของรัฐบาลก็เป็นปกตินะครับ
รัฐมนตรีธนกรวังบุญคงชนะเป็นผู้ตอบกระทู้ถามแทน ขณะนี้ทั้งรัฐมนตรีและผู้ถามพร้อม เชิญท่านจิรายุห่วงทรัพย์ได้ถามเลยครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กระผมจิรายุห่วงทรัพย์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตคลองสามวาพรรคเพื่อไทย เรียนถามท่านประธานครับที่นั่งบนบัลลังก์นั้นท่านนายกรัฐมนตรีใช่ไหมครับ หน้าตาละไม้คล้ายกัน เพราะว่าตอบแทนนายกรัฐมนตรีบ่อยถามได้ใช่ไหมครับท่านท่านประธานครับ
ถามได้แล้วเชิญแล้วครับ
ครับ
ครับ
กล้องช่วยจับไปที่บนบัลลังก์ให้ผมหน่อยครับ
ท่านถามเลยครับ เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องจับเองครับเชิญครับ
ฮะ คือไม่แน่ใจไงครับตั้งแต่ มีสภามาเนี่ยถามนายกรัฐมนตรีมาไม่เคยเห็นมาตอบเลยครับ ก็เลยไม่รู้ว่าเรามีนายกรัฐมนตรีของประเทศไหน แต่ไม่เป็นไรครับ เมื่อท่านธนกรวังบุญคงชนะของผม หีบทองหล่นใส่เท้าบวมเป็นรัฐมนตรีแล้วเนี่ย ก็อยากจะสอบถามท่านในเรื่องของการบริหารราชการแผ่นดิน วันก่อนผมก็ถามท่านครับ ว่าท่านเป็นรัฐมนตรีแล้วเนี่ยท่านทำอะไรเพื่อชาติบ้านเมืองบ้าง วันๆเห็นแต่เป็นวอลเปเปอร์หลังท่านนายก ปะชะดะฝ่ายค้านแทนท่านนายกรัฐมนตรีตลอด
ท่านจิ ท่านจิรายุครับผมว่าเข้าประเด็นที่ท่านจะถามครับ
เลยเหรอครับท่านประธานครับ
การการการพูดในสภาพยายามลดการเสียดสีนะครับอย่าไปเสียดสีกันเลยเอาประเด็นที่เป็นปัญหาของประชาชนที่ท่านถามที่ผมไม่ได้อนุญาตให้ท่านถาม
ครับ ขอบพระคุณท่านประธานครับ
เพราะเรื่องที่ท่านพูดมานี่ไม่ได้เกี่ยวกับกระทู้เลยเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพครับสัปดาห์ที่แล้ว เมื่อกี้นี้เราก็ฟังท่านสมาชิกหารือเรื่องเดียวกันกันไป สามสี่ คนนะครับ ก็คือกรณีการแต่งตั้งบุคคลให้มาเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี ในห้วงเวลาก่อนการเลือกตั้ง ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็จะหมดวาระ ในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมอีกสองเดือนข้างหน้านี้ ภาพที่หนึ่งครับ ท่านหัวหน้าพรรคผมท่านผู้นำฝ่ายค้านครับท่านบอกว่าไม่เหมาะสม หมอชลน่านซัดบิ๊กตู่ปมตั้งเลขานายกใหม่ชี้ไม่สมควรแก่เวลาส่อเอื้อประโยชน์ให้กับตนเอง หลังจากท่านไปสมัครอยู่พรรครวมไทยสร้างหนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่สิบที่ผ่านมา ท่านประธานที่เคารพครับ ในกรณีดังกล่าวนี้ ได้พูดถึงการแต่งตั้งนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคขออภัยที่ต้องเอ่ยนาม เพราะท่านเป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ผู้นำฝ่ายค้านของผมก็บอกครับว่าเป็นเรื่องที่พวกเราเนี่ยคาดไม่ถึงเข็มขัดสั้น แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก่อนหน้าการปฏิวัติปีห้าเจ็ดท่านก็บอกว่าจะปฏิรูปการเมืองก่อนการเลือกตั้ง ก่อนตอนตอนที่จะเข้ามาอยู่พรรคพลังประชารัฐเป็นบัญชีรายชื่ออันดับหนึ่งก็บอกว่าจะแก้ไขปัญหา ที่บอกว่าจะทำไม่ได้ทำอะไรเลย สร้างบรรทัดฐานใหม่ๆให้กับสังคม อย่างน่าละอายใจ ผมจึงถามท่านครับว่า ท่านเหมาะสมไหมครับ ท่านใช้ระเบียบราชการแผ่นดินในลักษณะเช่นนี้เนี่ยอยากถามท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าท่านใช้ระเบียบตัวใด แล้วประเพณีจริยธรรมจรรยาบรรณหรือข้อบังคับกฎหมายใดๆของ สำนักนายกเนี่ย ท่านใช้ตัวไหนเป็นที่ตั้ง และเหตุผลอะไรครับสามเดือนเขาจะเลือกตั้งแล้ว มันจะไปทำอะไรได้ครับจึงขออนุญาตถามเป็นคำถามแรกให้กับท่านรัฐมนตรีในฐานะร่างทรงของนายกรัฐมนตรีได้ตอบก่อนครับ
เชิญท่านรัฐมนตรีตอบครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับ กับผมนายธนกรวังบุญคงชนะ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้รับมอบหมายจากท่านนายกรัฐมนตรีให้มาตอบกระทู้สดในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านสสจิรายุนะครับห่วงทรัพย์นะครับ ที่เคารพนะครับที่ได้ ตั้งกระทู้ในวันนี้นะครับซึ่ง การแต่งตั้งที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีนะครับผมขออนุญาตทำความเข้าใจนะครับว่ามันมีสองแบบนะครับ คือแบบแรกเนี่ยเป็นที่ปรึกษาของนายกแบบแรกเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีนะครับเป็นตำแหน่งทางการเมืองใช้อำนาจนายกรัฐมนตรีตามมาตราแปดวรรคหนึ่งแห่งพรบข้าราชการการเมืองพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับด้วยความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีซึ่งตามกรอบแล้วเนี่ย มีจำนวนห้าอัตรานะครับโดยได้รับเงินเดือนอัตราละ ห้าหมื่น เจ็ดพันหกร้อยหกสิบ บาทต่อเดือนนะครับและก็มีเงินประจำตำแหน่งอีกอัตราละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนนะครับ โดยที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีมีหน้าที่ตามที่นายกรัฐมนตรีมอบหมาย ในขั้นตอนการแต่งตั้งนั้นนะครับนายกรัฐมนตรีก็เห็นชอบก็นำเสนอครม.พิจารณาให้ความเห็นชอบแต่งตั้งที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีครม.ก็ เห็นชอบหลังจากนั้นนายกรัฐมนตรีก็ มีคำสั่งแต่งตั้งนะครับ โดยในปัจจุบันนั้นนะครับมีจำนวนสี่ท่านประกอบไปด้วย พลตำรวจเอกศรีวรารังสีพรามนกุลนะครับพลตรีวีระโรจนวาทพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ พลตำรวจเอกชยพลฉัตรชัยเดชนะครับ อันนี้คือที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีนะครับ ประเด็นที่สองก็คือที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี ไม่ใช่ข้าราชการการเมืองนายกรัฐมนตรีแต่งตั้งโดยอาศัยอำนาจนายกรัฐมนตรีตามมาตราสิบเอ็ด วงเล็บหก แห่งพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีนะครับจะไม่มีกรอบอัตรา และก็ไม่ได้มีสิทธิประโยชน์อะไรทั้งสิ้นนะครับขั้นตอนในการแต่งตั้งก็คือนายกรัฐมนตรีก็ออกคำสั่งแต่งตั้งเลยนะครับโดยปัจจุบันนี้นะครับมีทั้งหมด หกท่านนะครับได้แก่นางพัชราภรณ์อินทรียงนายไตรรงค์สุวรรณคีรีนายดิษทัศน์โหสกิจนายชัชวาลคงอุดมนายชุมพลกาญจนะ และนายเสกสกล อัฏฐาวงศ์นะครับ ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านจิรายุนะครับที่ ให้ให้เกียรตินะครับถามผมในเรื่องอาจจะมีนอกประเด็นบ้างแต่ว่าผมก็ตอบได้นะครับก็ ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ผมอาจจะโชคดีไปหน่อยที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้แต่งตั้งให้เป็นรัฐมนตรีก่อนนะครับและก็ หลายสิ่งหลายอย่างถามว่าทำไมผมถึงต้องออกมาชี้แจงนะครับ ก็ต้อง ทำความเข้าใจนะครับผมเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกำกับดูแลกรมประชาสัมพันธ์เพราะฉะนั้นผมก็ต้องมีหน้าที่ในการชี้แจงผลงานอะไรต่างๆของรัฐบาลก็เป็นปกตินะครับก็ต้องขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
เชิญท่านจิรายุ
ท่านท่านประธานที่เคารพครับ
คำถามครั้ง ครั้งที่สองครับ
พอดีเพื่อนผมเขาไลน์มาบอกว่าผมพูดพรรคผิดผมพูดเป็นรวมไทยสร้างหนี้ ขออนุญาตถอนรวมไทยสร้างหนี้เป็นรวมไทยสร้างชาตินะครับขออนุญาตถอนไว้ก่อน และเมื่อกี้ท่านรัฐมนตรีพูดบอกว่า จดหมายที่ตั้งที่ปรึกษาไม่มีสิทธิประโยชน์อะไรใดๆทั้งสิ้น นอกจากบารมีและกล้ามที่ไปเบ่งกับข้าราชการได้ เมื่อกี้ท่านบอกท่านทำหน้าที่คลุมกรมประชาสัมพันธ์ ท่านต้องตอบแทนทุกสิ่งทุกอย่างท่านช่วยโปรดกรุณาปลดอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ด้วย และท่านก็ไปควบอีกตำแหน่งเลยมันจะได้ประหยัดงบประมาณแผ่นดิน ท่านประธานที่เคารพครับ ดูภาพกราฟิกนะฮะ เก้า มกราคมเซ็นตั้งที่ปรึกษาห้าคนซึ่งท่านรัฐมนตรีได้กรุณาเปล่งวาจาออกมาแล้วมีห้าชื่อผมไม่เอ่ยซ้ำส่วนใหญ่ก็ไปเป็นผู้บริหารเป็นผู้กำหนดนโยบายของพรรครวมไทยสร้างชาติ ที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ไปเปิดตัวในช่วงเย็นๆแล้วท่านรัฐมนตรีธนกรก็ไปช่วงบ่ายแต่ว่าเดชบุญลาก่อน ลากิจไปอวยพรนายก ท่านประธานที่เคารพครับ ดูภาพต่อไปนะ ถ้าประชาชนอยากให้ทำต่อก็จะอยู่ ก็รอเลือกตั้งแล้วค่อยว่ากันครับท่านนายกครับ คำถามเมื่อสักครู่ที่ผมถามไปท่านประธานครับถามท่านรัฐมนตรีไปว่า ตกลงตั้งที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีห้าคนเนี่ยไม่มีค่าตอบแทนสิทธิประโยชน์ ใช่หรือไม่เมื่อกี้ท่านชี้แจงแล้วนะครับ จริงๆท่านนายกรัฐมนตรีก็ตอบต่อนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีกล่าวตอบบอกว่า ความคลาดเคลื่อนในการเสนอข่าวตั้งที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีอาจสร้างความเข้าใจผิดให้กับประชาชน โดยการแต่งตั้งดังกล่าวไม่ใช่ที่ปรึกษาที่ได้เงินเดือนเป็นการแต่งตั้งที่ไม่มีเงินเดือนไม่มีสิทธิพิเศษอะไรเพิ่มเติม พูดง่ายๆก็คือชัดเจน และผู้ที่มีรายชื่อตั้งผมไม่อยากเอ่ยชื่อครับก็เป็นคนคุ้นเคยกันทั้งนั้น เดี๋ยวออกเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวย้ายพรรคโน่นเดี๋ยวไปพรรคนี้เดี๋ยวเป็นที่ปรึกษานั่นเดี๋ยวมานี่สุดท้ายก็มานั่งอยู่กับพรรครวมไทยสร้างนี่เอ้ยขออภัยท่านประธานครับรวมไทยสร้างชาติ
ท่านจิรายุครับ
ท่านประธานครับ
ท่านจิรายุครับ ท่านจิรายุครับผมผมปิดไมค์ท่าน ผมผมปิดไมค์ท่านท่านฟังผมก่อนนิดหนึ่งนะครับ
ครับครับท่านประธานขออภัยจริงครับมันติดปากครับพอดีดูโซเชียลบ่อยฮะ
ผมผมผมไม่อยากจะให้
ครับ
พูด
มันมันดูโซเชียลทุกวันแล้วเดี๋ยวนี้เขาก็ชอบเขียนกันอย่างนี้ครับผมก็เลย
เสียดสีกัน ไอ้ครับท่านท่านท่านฟังก่อนครับท่านฟังก่อนครับผมผมขอนะครับท่านจิรายุก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในสภานี้แล้ว เราเอาให้มันเป็นเนื้อเนื้อและก็เกิดประโยชน์นะครับการพูดเสียดสีกันไม่มีประโยชน์นะครับพรรครวมไทยสร้างหนี้เนี่ยไม่มีในสารระบบฉะนั้นก็ไม่อยากจะให้พูดเสียดสีกันครับ นะครับเชิญครั้งต่อไปก็ ก็ก็อย่าอย่าอย่าได้พูดอีกครับเชิญครับ
ผมนี่เชื่อฟังสหายแสงตลอดนะครับท่านพูดอะไรมาผมจะแต่บางทีมันเผลอปากท่านประธานเหมือนเวลาท่านประธานไปปราศัยก็หลุดแบบนี้เหมือนกันบางทีมันลืมท่านประธานมันติด
ผมปราศัยผมปราศัยเวทีการเมืองกับผู้ในสภามันต้องมันต้องต่างกันนะครับ
ขออภัยครับ ถอนถอนครับท่านประธานครับถอนครับโทษทีครับ
เชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ พอไปดูรายละเอียดเนี่ยนะครับ เมื่อกี้ท่านรัฐมนตรีก็ชี้แจงบอกว่าเป็นการตั้งที่ปรึกษาไม่มีเงินเดือน เอาประเด็นที่หนึ่งก่อนในกรณีที่ไม่มีเงินเดือน สภาผู้แทนราษฎรท่านรัฐมนตรีธนกรครับ มีการตั้งที่ปรึกษาประธานรัฐสภาก็มีแบบกันแบบเดียวกันนี่แหละครับ ผมเป็นประธานคณะกรรมาธิการศาลอัยการองค์กรอิสระ ก็มีสองแบบครับที่ปรึกษามีเงินเดือนและไม่มีเงินเดือน ที่ปรึกษาไม่มีเงินเดือนเนี่ยนะครับก็มีบัตรเหมือนกันครับเข้ามาประชุมสภาเข้ามาไปโทษครับเข้ามาประชุมกรรมาธิการ ที่ปรึกษาแบบมีเงินเดือนขยับขึ้นมาดีหน่อย ก็คือมีเงินเดือน แล้วก็มีเครื่องราชอิสริยาภรณ์ มันไม่ได้ต่างกันนะครับ แต่ดีกรีเนี่ยชาวบ้านเขาไม่รู้หรอกครับ เอ้ยจิรายุเป็นที่ปรึกษา เป็นที่ปรึกษาท่านนายกรัฐมนตรีแบบไม่มีเงินเดือนผมถามจริงๆท่านรัฐมนตรีครับที่ปรึกษาท่านมีใครกล้าไปบอกชาวบ้านไหมว่าที่ผมเป็นที่ปรึกษาผมไม่มีเงินเดือน มีไหมครับ ส่วนใหญ่ไปหาใครไปส่วนราชการโอ้โหเดินเข้าไปนี่นะครับ เขาก็บอกโอ้ท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีธนกรมาที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีมาต้องเคลียร์ จัด แล้วมาจัดอะไรช่วงใกล้เลือกตั้งมันน่าเกลียดท่านก็ชอบด่าเขาก่อนการปฏิวัติแล้วท่านก็ด่าเขาก่อนเลือกตั้งหกสองมาตลอด ทำเองทุกอย่างรัฐบาลชุดนี้ ท่านประธานครับที่ผมพูดถึงเรื่องที่ปรึกษาที่ท่านรัฐมนตรีธนกรชี้แจงแทนท่านนายกรัฐมนตรีเป็นวอลเปเปอร์ให้ท่านเนี่ย ท่านบอกว่าเป็นแค่ที่ปรึกษาไม่มีเงินเดือนเดี๋ยวผมจะให้ท่านประธานได้ดูต่อไปนี้ครับ อ่ะภาพที่สี่ ท่านประธานที่เคารพครับ ไอ้ที่เบอร์เบอร์เนี่ยลายเซ็นท่านนายกรัฐมนตรีผมถามเจ้าหน้าที่ทำไมต้องไปเบอร์ลายเซ็นนายกเอกสารพวกนี้มันเยอะเจ้าหน้าที่สภาบอกท่านประธานสุประชัยโพสุสั่งให้เบลอลายเซ็น โอ้โหลายเซ็นนายกเท่จะตาย ไม่รู้จะไปเบลอทำไมให้มันเสียเวลาเจ้าหน้าที่ อ่ะอ่านให้ฟังนะครับพี่น้องประชาชน คำสั่งนายกรัฐมนตรีที่ สี่ทับสองห้าหกหก เรื่องแต่งตั้งที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี เพื่อให้การบริหารราชการแผ่นดินและการขับเคลื่อนงานของรัฐบาลเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ อาศัยความตามมาตราหนึ่งหนึ่งหนึ่งจุดว่ากันไป ตั้งนายจุดจุดจุดเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีเพื่อทำหน้าที่ในการให้คำปรึกษาและพิจารณาเสนอความเห็นหรือข้อเสนอแนะต่างๆตามที่นายกรัฐมนตรีมอบหมาย ฟังแค่นี้ผมถามจริงอะท่านปลัดกระทรวง ท่านอธิบดี หนาวไหมครับถ้าคนนี้ไปหาเนี่ย ก็นายกสั่งมาเป็นเอกสารขนาดนี้แม้ท่านรัฐมนตรีจะชี้แจงบอกไม่มีเงินเดือนดูภาพต่อไปและช่วยกันดูครับพี่น้องประชาชนนี่ผมแคปมาให้ท่านนายก ท่านประธานสภาอ่านดูนะฮะ ในจดหมายฉบับเดียวกันเขียนว่า ให้ส่วนราชการ สนับสนุนการดำเนินงานของที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี ตามที่ได้รับการร้องขอเอาเนี่ยวรรคแรกก่อนนะท่านประธานครับวรรคแรกนะ พูดง่ายๆคือท่านนายกสั่งด้วยเอกสารฉบับที่ สี่ทับหกหก ว่า ก็ส่วนราชการทั้งหลายเนี่ยช่วยกรุณาสนับสนุนการดำเนินงานของที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีตามที่ได้รับการร้องขอ ท่านธนกร ที่ปรึกษาท่านต้องเขียนนะว่านายกสั่งร้องขออะไรไปบ้างนะไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าไปอวดอ้างนี่ฝ่ายค้าน จับ ขึงพืชเลยนะ อ่ะท่านต้องเขียนให้ชัดนะ ดูวรรคต่อมาท่านประธานครับ และให้สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี อำนวยความสะดวกในการปฏิบัติหน้าที่ของที่ปรึกษา เห็นไหมท่านประธานครับวรรคสอง อำนวยความสะดวกของฟรีมีในโลกไหมครับ เอารถไปรับได้ไหมครับ ปูพรมแดงให้ท่านที่ปรึกษาเข้าไปในห้องประชุมปลัดกระทรวงได้ไหมครับ เลี้ยงอาหารกลางวันได้ไหมครับ พิจารณางบกลางงบลับงบเยอะแยะมากมายได้ไหมครับ เออ เอากับเขาสิ ดูวรรคต่อมาท่านประธานครับ สำหรับค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการที่จำเป็นต่อการปฏิบัติงาน ฟังท่อนนี้นะท่านประธานครับ ให้เป็นไปตามระเบียบของทางราชการโดยให้เบิกจ่ายจากสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีคุณพระช่วย สรุป เป็นที่ปรึกษาไม่มีเงินเดือน ไม่ได้ใช้งบประมาณแผ่นดิน โอ้โหเงินเดือนที่ปรึกษากี่หมื่นแล้วท่านรัฐมนตรี ผมให้ สุดกระเป๋าเลยนะห้าหมื่นอ่ะ ผมเชื่อเลยห้าคนแต่ละรายชื่อเนี่ย ไม่มีใครเอาหรอก แต่ท่านลองดูรายละเอียดดังต่อไปนี้แล้วเดี๋ยวท่านตอบให้ชัดทีละวรรคที่ผมถามนะครับ และต่อไปนี้ผมจะดูเลยแล้วผมจะเช็คส่วนราชการเลยครับว่า ถ้าหน่วยงานใดครับ ส่วนราชการที่สนับสนุนการดำเนินของที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีตามที่ได้รับการร้องขอ เขาร้องขออะไรบ้าง เฮ้ยเอ็งจัดรถนำหน่อยเว้ยเฮ้ยไปเคลียร์โรงแรมนี้หน่อยอาหารการกินเอาให้เพียบพร้อมสำรับกับข้าวอย่าให้บกพร่องไอ้จุกไอ้แกะไอ้เปียไอ้โกะต้องมารองรับให้เรียบร้อย ท่านรู้เมื่อไหร่มีเรื่องนะ เรื่องที่สอง ให้สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีอำนวยความสะดวกให้การปฏิบัติหน้าที่ของที่ปรึกษา สำนักเลขานายกหรือสรนหรือสรหนึ่งหรือสรสองสรสามอะไรรหัสวิทยุท่านเนี่ย ถ้าวิทยุสั่งการเมื่อไหร่ไอ้จุกไอ้แกะไอ้แหลมดักฟังเมื่อไหร่รับรองมีเรื่อง ข้อที่สาม ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการบริหาร ที่ที่ปรึกษาได้ไปสั่งการเนี่ย ให้เป็นไปตามระเบียบของทางราชการให้ไปเบิกจ่ายจากสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีท่านเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักด้วยท่านต้องไปดูนะ ถ้าที่ปรึกษาห้าคนหกคนสิบคนแม้จะไม่มีเงินเดือนไปตรงไหนใช้เงินมากกว่าเงินเดือนฝ่ายค้านก็เอามาแฉในที่ประชุมสภาได้อย่างแน่นอน ผมจึงถามท่านครับว่าสี่วรรคในคำสั่งนายกรัฐมนตรีเนี่ย ท่านช่วยอธิบายให้ส่วนราชการที่เขานำไปปฏิบัติหน่อยครับว่าเขาควรจะปฏิบัติอย่างไร เป็นคำถามที่สองถามพณท่านรัฐมนตรี ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับ
ครับ เดี๋ยวก่อนที่ท่านรัฐมนตรีจะตอบผมขออนุญาต พูดถึงประเด็นที่ท่านจิรายุได้ โชว์หนังสือคำสั่งสำนักนายก แล้วก็ไป เจ้าหน้าที่ไปเบลอคำเบลอลายเซ็นท่านนายกนี่ ผมผมเรียนอย่างนี้นะครับเมื่อกี้แฟ้มมันขึ้นมา ผมอยู่บนบัลลังก์ทั้งจะควบคุมการประชุมแล้วก็เซ็นอนุญาต ฉะนั้นผมอาจจะผิดพลาดคือไม่ได้ดูในรายละเอียดแต่ไม่มีเหตุผลอะไรที่ผมจะไปสั่งให้เบลอลายเซ็นท่านนายก ในเมื่อหนังสือตรงนั้นเป็นประกาศสำนักนายก มันก็ลายเซ็นท่านนายกมันก็ต้องโชว์ได้อยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะสอบสอบถามเจ้าหน้าที่ดูอีกทีขออภัยท่านจิรายุนะครับ ผมไม่ได้ผมไม่ได้สั่งให้เบลอนะครับ
ท่านประธานไม่เป็นไรครับจริงๆปัญหาเราก็มีไว้แก้ไขเพียงแต่ว่าบางทีเจ้าหน้าที่ระดับล่างเนี่ยเขาก็เกรงใจครั้นจะไป
ครับ
ตอบโต้กับท่านประธานมันก็กระไรอยู่เขาก็
ไม่ไม่หรอกครับ
ผมถามเขาเฉยๆเขาไม่ได้ไปสั่งอะไรนะครับผมแค่ถามว่าทำไมไปเบลอลายเซ็นนายกแค่นั้นเองครับเขาก็บอกอ๋อท่านประธานมีดำริผมก็ถามท่านประธานไหน
ไม่ไม่มีเลยครับ
เขาก็บอกท่านประธานไม่มีอะไรครับท่านก็ให้ความชัดเจนแค่นั้นขอบพระคุณครับ
ไม่มีเลย เดี๋ยวท่านเอา ท่านเอาเจ้าหน้าที่คนนั้นมาพบผมด้วยหลังบัลลังก์ตอนผมลง ถ้าผมสั่งให้เบลอคำสั่งนายกเนี่ยลายเซ็นนายกนี่ ผมรับผิดชอบนะครับแต่เรื่องเซ็นอยู่บนบัลลังก์เนี่ยบางทีมันรีบมันรีบมันรีบเร่ง มันอาจจะไม่ผมอาจจะไม่ดูทั้งหมดนะครับต้องขออภัยนะครับ เชิญท่านรัฐมนตรีตอบครับ
ท่านประธานครับท่านประธานนิดเดียวครับเดี๋ยวท่านรัฐมนตรีนั่งใจเย็นนะครับท่านเป็นอีกหลายเดือน ถ้าตังจะยุบยี่สิบเอ็ดมีนาคมท่านประธานครับขอขออนุญาตท่านประธานนะครับผมเนี่ยพูดไปเดี๋ยวจะไปกระทบเจ้าหน้าที่นะครับขอบารมีท่านประธานก็อย่าไปอะไรนะครับแค่บอกว่าลายเซ็นใครก็มาได้ครับลายเซ็นมันสวยๆลายเซ็นผมก็สวย
ไม่ ไม่หรอกครับผมไม่เคยไปสั่งเบลอลายเซ็นของใครก็ไม่เคยสั่งเบลอ
ครับ เดี๋ยวมันจะซวยเจ้าหน้าที่ไงครับถ้าถ้าเกิดท่านประธานไปตำหนิผมรับตำหนิเองนะครับท่านประธานครับขอบพระคุณครับ
ถ้าจะเบลอบ้างก็คือหน้าหน้า หน้าบุคคลที่สามนะครับหน้าบุคคลที่สามนี่ เราอาจจะเบลอที่เขาไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นๆนะครับผมไม่ผมไม่เอาเรื่องอะไรหรอกแต่ว่าเจ้าหน้าที่ต้อง ต้องพึงระวังตรงนี้นะครับไม่ใช่พูดและเกิดความเสียหายกับ ประธานเนี่ยเกิดความเสียหายกับผมผมก็ไม่ไม่ไม่เอานะครับฉะนั้นก็ขอให้เข้าใจตามนี้นะครับเชิญท่านรัฐมนตรีตอบครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับ ผมก็จะตอบประเด็นที่สองนะครับจริงๆแล้วผมเข้าใจว่าสิ่งที่ผมอธิบายเนี่ยมันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าในในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยทุกรัฐบาลก็ตั้งที่ปรึกษาแบบนี้ทุกรัฐบาลนะครับขออนุญาตที่ย้อนไปอีกนิดในสมัยรัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์หรือนายกทักษิณขออนุญาตที่เอ่ยนามเนี่ยก็มีการตั้งที่ปรึกษาอย่างเงี้ยเป็นสิบห้า สิบหกคนนะครับก็ไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรเลยนะครับ วันนี้เนี่ยผมอธิบายแล้วไหมครับว่าตั้งตามกฎหมายใดบ้างนะครับส่วนที่ท่านจิรายุขออนุญาตที่เอ่ยนามบอกว่า จะไป ใช้ของราชการอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งตรงนี้นะครับการที่จะไปเบิกอะไรต่างๆเนี่ยจะต้องได้รับการอนุมัติจากท่านนายกก่อนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่าการที่จะตั้งที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีเนี่ย มันคนที่มาเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะครับซึ่งเราก็ใช้ ความรู้ความสามารถของท่านในการที่จะบริหารราชการแผ่นดินนะครับแล้วก็ท่านนายกก็ ปรึกษาเป็นบางเรื่องในเรื่องที่ท่านเชี่ยวชาญนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับแล้วผมก็แปลกใจนะฮะว่า ข่าวเรื่องนี้มันเป็นข่าวทางสื่อมวลชนไปหลายวันแล้วนะครับและเราก็ได้มีการชี้แจงตั้งหลายครั้งแล้วผมคิดว่าเป็นการเสียเวลาของสภาด้วยซ้ำไปนะครับที่จะต้องมาตอบประเด็นเหล่านี้นะครับเพราะในอดีตที่ผ่านมาท่านก็ปฏิบัติแบบนี้มานะครับเพราะฉะนั้นแล้วด้วยความเคารพท่านจิรายุนะครับถ้า หลังจากนี้ท่านเห็นว่ามีประเด็นตรงไหนที่จะต้องตรวจสอบนะครับท่านก็ตรวจสอบให้เต็มที่เลยนะครับแต่ว่าท่านอย่าไปมองว่า สิ่งที่ยังไม่เกิดนะครับก็เหมือนที่ท่านเคยพูดเสมอว่าฝนตกอย่าเพิ่งกางร่มนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องให้โอกาสท่านที่ปรึกษาเหล่านั้นได้ทำงานนะครับส่วนว่าถ้าท่านไปทำผิดอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย ท่านก็ใช้อำนาจหน้าที่ในสภาเนี่ยไปตรวจสอบเลยครับ นะครับแล้วก็ว่ากันไปตามกฎหมายนะครับ ผมก็ยืนยันตลอดนะครับว่ารัฐบาลก็ปฏิบัติตามกฎหมายอยู่ภายใต้กฎหมายฉบับเดียวกันเพราะฉะนั้นใครทำผิดก็ต้องรับโทษอยู่แล้วนะครับวันนี้ถ้าถามถ้าท่านถามถึงความเหมาะสมอะไรต่างๆเนี่ย ผมคิดว่ามันไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาเวลาว่าจะตั้งก่อนตั้งหลังหรือใกล้จะเลือกตั้งนะครับ เพราะว่าท่านนายกรัฐมนตรีก็ปฏิบัติตามกฎหมายของกกตอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็ไม่ได้เกิด ถ้ามันมีปัญหาท่านก็ตรวจสอบเท่านั้นเองนะครับผมก็เคารพท่านนะครับก็มาตอบในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ครับท่านจริท่านจริถามครั้งที่สามเชิญครับ
ครับ ท่านประธานครับรบกวนเวลาที่เหลืออีกสามนาที คือผมเนี่ยซื้อหวยไม่ค่อยถูกแต่ว่าเช้าแทงหวยมาถูกแล้วจะต้องมีการโทษยิ่งลักษณ์ทักษิณ แม่ท่านธนกรนี่ไม่ผิดหวังจริง นะครับวิธีเดียวที่จะทำให้เราดูดีได้เราต้องด่าคนอื่นไว้ก่อน ท่านประธานที่เคารพครับ รัฐบาลทักษิณรัฐบาลท่านนายกยิ่งลักษณ์ ตั้งจริงครับที่ท่านว่าเนี่ยแต่ก่อนเลือกตั้งเขาไม่ตั้ง ท่านไปดูดิท่านไปดูย้อนหลัง ยิ่งโดยเฉพาะนับไปหนึ่งร้อยแปดสิบวันหรือนับถอยหลังตามกฎหมายเลือกตั้งเขาไม่ตั้งกัน ยิ่งใกล้สามเดือนก่อนการเลือกตั้งโดยมารยาทจริยธรรมเขาไม่ตั้งกัน โอ้โห เอานะไม่ว่ากันนะแต่ ที่ผมพูดเนี่ยนะครับเพราะคำสั่งมันย้อนแย้งกับที่ท่านมาอธิบายที่ท่านบอกว่าอธิบายอะไรตั้งเยอะแยะสองวันสามวันเนี่ย ก็มันอธิบายแล้วมันไม่เคลียร์เจ้าหน้าที่ทางราชการเขาถามผมมาเพราะมีที่ปรึกษาบางคนกำลังจะเดินทางไปนู่นเดินทางไปนี่ไปประชุมส่วนราชการนั้นส่วนราชการนี้เขาถามว่าเบิกตรงไหนแล้วเขาก็อ้างไอ้เอกสารที่ผมโชว์นี่แหละเอาขึ้นดูอีกทีนึงรูปที่ห้า ผมจึงถามท่านท่านไม่ตอบล่ะวรรคหนึ่งวรรคสองวรรคสามเนี่ยเอาขึ้นหน่อยครับเจ้าหน้าที่รูปที่ห้า ให้ส่วนราชการสนับสนุนการดำเนินงานของที่ปรึกษาได้รับการร้องขอให้สำนักเลขานายกอำนวยความสะดวกในการปฏิบัติหน้าที่ในการให้คำปรึกษาให้ค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้อง ให้เป็นไปตามระเบียบราชการให้เบิกจ่ายจากสำนักเลขานี่เงินทั้งนั้นน่ะท่านตอบหน่อยดิท่านอย่าไปแถดิ ตอบในประเด็นที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรถามประชาชนเขาอยากรู้ส่วนราชการจะได้เอาไปปฏิบัติปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีจะได้ไม่ต้องกังวลใจแล้วเดี๋ยวโดนฝ่ายค้านบอกอ้าวเฮ้ยท่านไปเบิกจ่ายตั้งล้านกว่ารับรองพาไปนู่นพาไปนี่พาไปตรวจราชการให้คำปรึกษาให้กับพรรคการเมืองหรือเปล่าท่านตอบประเด็นนี้สุดท้ายหน่อยเหลืออีกตั้งเก้านาทีช่วยตอบหน่อยรอฟังอยู่
รัฐมนตรีจะตอบไหมครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับ เมื่อกี้ผมก็ตอบท่านจิรายุอยู่แล้วนะครับว่าการเบิกจ่ายต่างๆเนี่ยคือจริงๆคำถามและคำตอบมันก็อยู่ในสิ่งที่ท่านพูดอยู่แล้วนะฮะ สิ่งที่ท่านพูดท่านก็ตอบไปหมดแล้วนะครับเพราะมันเขียนกฎหมายก็เขียนไว้ชัดเจน ผมคิดว่าใครอ่านคำสั่งก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมถึงบอกว่า ถ้าท่าน คิดว่ามันจะมีการกระทำผิดเนี่ยท่านก็ไปตรวจสอบสิฮะเพราะฉะนั้นคือการเบิกจ่ายอะไรต่างๆผมก็ตอบไปแล้วเมื่อกี้ว่าก็เป็นไปตามระเบียบแล้วก็ก่อนจะเบิกจ่ายเนี่ยท่านนายกต้องอนุมัตินะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมไม่เห็นมันจะมีปัญหาตรงไหนเลยผมก็ตอบท่านด้วยความเคารพเท่านั้นเองสิ่งที่ท่านอภิปรายก็มีคำตอบอยู่ในตัวอยู่แล้วคำสั่งมันเขียนไว้ชัดเจนอยู่แล้วก็เป็นไปตามนั้นเลยครับ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมไม่เห็นจะต้องไป ผมคิดว่าคงไม่ต้องตอบมากกว่านี้นะครับเพราะว่าในคำสั่งก็เขียนไว้ชัดเจนอยู่แล้วแต่ถ้าท่านสงสัยว่าจะมีที่ปรึกษาจะไปใช้อำนาจหน้าที่เดินทางไปต่างจังหวัดอะไรต่างๆเหล่านี้ท่านก็ตรวจสอบเท่านั้นเองวันนี้มันยังไม่เกิดขึ้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมก็คงตอบได้เท่านี้นะฮะเพราะว่าในคำสั่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีแต่งตั้งเนี่ยมันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่า ท่านมอบหมายให้ทำอะไรให้คำปรึกษาและก็สามารถเบิกอะไรก็เบิกได้แต่เท่าที่ผมทราบเนี่ยยังไม่มีใครทำอะไรทั้งนั้นเลยนะครับก็เพิ่งตั้งมาไม่กี่วันนี้เองนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าผมก็คงตอบท่านได้เพียงแค่นี้นะฮะแล้วถ้าท่านมีข้อสงสัยอะไรเนี่ยก็สอบถามได้แล้วเดี๋ยว ตรวจสอบได้ผมก็ยินดีรับฟังอยู่แล้วนะครับขอบพระคุณครับ
ท่านประธานครับขอใช้เวลาหนึ่งนาทีนิดเดียวสั้นๆเป็นประโยชน์ครับ
ท่านท่านถามท่านใช้เวลาท่านถามสามครั้งแล้วนะครับในกรอบเวลาผมขออนุญาตท่านอีกหนึ่งนาทีเชิญครับ
ท่านประธานขอใช้หนึ่งนาทีนะครับขอบพระคุณครับผมขออนุญาตโค้ดคำพูดนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพูดไว้เมื่อวันที่สิบเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
เชิญเชิญครับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากล่าวถึงความคลาดเคลื่อนในการนำเสนอข่าวการตั้งที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีที่อาจสร้างความเข้าใจผิดให้กับประชาชนได้ โดยการแต่งตั้งดังกล่าว ขีดเส้นใต้ร้อยครั้งนะครับไม่ใช่ที่ปรึกษาที่รับผลตอบแทน เป็นการแต่งตั้งที่ไม่มีเงินเดือนไม่มีสิทธิพิเศษอะไรเพิ่มเติมก็ขอให้บันทึกในที่ประชุมไว้ แต่พอประกาศเมื่อกี้ท่านรัฐมนตรีก็บอกว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าก็อย่างที่ท่านตอบนั่นนี่นั่นนี่เลยฮะวิธีการแบบนี้ไงครับก็เลยต้องขอบอกท่านประธานผ่านไปยังพี่น้องประชาชน และส่วนราชการครับว่าท่านจะยึดคำไหน นายกรัฐมนตรีใหญ่กว่ารัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะ เพราะนายกพูดไว้แบบนี้นะไม่มีสิทธิพิเศษใดๆอะไรเพิ่มเติมนะ แต่ท่านรัฐมนตรีบอกว่าอย่างที่จิรายุพูดนั่นแหละ กระทรวงทบวงกรมปลัดก็ไปเบิกเอา ผมว่ามันแปลกๆนะท่านประธานครับไม่เป็นไรครับก็ท่านจะพูดเช่นนั้นก็เป็นเรื่องของท่านเป็นอำนาจของท่านท่านมีอำนาจท่านก็พูดได้เราก็มีหน้าที่ตรวจสอบครับขอขอบพระคุณท่านประธานครับ
ครับ
จบ เรื่องราวดังกล่าวณเพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ก็ต้องถือว่าจบกระทู้ถามสดด้วยวาจาของท่านจิรายุห่วงทรัพย์นะครับ ถามท่าน
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ